นี่เด็กขนมโขบขนมโขบนั่นเลยนี่
คนละอันกินอันนี้ก่อน
เดี๋ยว
เออกินคนละอย่าง อันเวลาเวลานั่นน้ำจังคอยอ้อยเขา
เดี๋ยว
เออเอามีดนี้นั่น มีดน่ะ เออกินเลย เฮ้ยถ้ามันปลูกไว้ให้กินคักเนาะ ปลูกข้าวโพดไว้ให้กินคักๆเด้พูดว่า
อันมือยังบ่ายบ่ายยังแม่ไม่ขึ้นอยู่
อืมจ๋าจ๋า อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ เออเน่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  เออน่ะเออน่ะแค่แม่มเออน่ะแค่แม่มหยอกเจ้าอย่างนั้นนั่นยาย หยอกยายเอง
คนหนังขาว เออค่อยไง
กินเขาแล้วกับทอดไข่ มานี่กะ อืม มานี่กะอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็มากินข้าวโพด ว่าต้องว่าต้องไปว่าต้องลงว่าต้องลง ไอ้ว่าต้องลงไปกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เอา เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ยินเสียงเพลง เพิ่น <laughs> ได้ยินเสียงเพลงนี่ว่าต้องห่วง
นักเต้นเนาะ
สองตีนสองมือป่ะนี่ มาต้องลงมาต้องลง แมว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 อยู่หลังแมวอยู่หลัง บ่เอาบ่เอา น้องเพชร โย
น้องเพชร ลงไป
น้องเพชร เว้ย เว้ย ขอเสียงคนโสดนะผู้ใดโสดยกมือขึ้น ผู้ใดโสดยกมือขึ้น เออ ผู้นั้นบ่โสดบ่
สวดบ่
โสดบ่ผู้นั้นยกมือขึ้น
สวดบ่ยกมือขึ้นเร็ว
โอ๊ย
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น นั่งอยู่กันเต้น
บ่ไปบ่ไปห่วย
เอาลงแล้วจังแล้วเนาะ
มันเห็นน้องใหม่นี่แม่ ยับออก
ลูกนั่งเต้นนี่หลีเลย ได้ยินเสียงเพลงมาเลยตีนปุ๊บปุ๊บเลย ตีนผู้ใดปุ๊บปุ๊บเลย ตีนปุ๊บปุ๊บเลย โอ้ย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 
โอ้โอ้ยว่าเป็นหนีไปใส่พอดมาพอดดิลูกอ่ะอ๋ออย่ามาเต้น เอ้ยอย่ามาเต้นดิ
เนาะครับผม
เออ
เอาที่เธอสบายใจครับให้ลูกเขามีเพลง
เฮ้ เอ อมาเต้นใส่เพลง
ลา เอ้ย ลาเอาโลดเด้อเด้อลา เอาที่สบายใจ ละคันสิไปน้ำเขา บอกว่าอย่างดอกทางอาย ละไปตาย เถิดน้ำมือ